นิทานชาวบ้าน เรื่อง กระต่ายสามขา พระอาจารย์คงแห่งวัดพุทธไทยสวรรค์ ได้รับศิษย์ไว้เรียนวิชาอาคมด้วยผู้หนึ่ง ชื่อว่าเจ้าม่วง ซึ่งเป็นคนที่มีใจคอเด็ดเดี่ยวมั่นคง เจรจาสิ่งใดแล้วไม่ยอมคืนคำหรือเปลี่ยนใจอะไรง่ายๆวันหนึ่งมีคนนำกระต่ายสดมาถวาย อาจารย์คงสั่งให้เจ้าม่วงเอาไปปรุงเป็นอาหาร ขณะกำลังย่างไฟอยู่นั้น กลิ่นเนื้อกระต่ายหอมหวนชวนกิน จนเจ้าม่วงอดใจไว้ไม่ไหวต้องฉีกไปกินขาหนึ่ง ครั้นถึงเวลาฉันเพล เจ้าม่วงก็นำกระต่ายย่างไปประเคน อาจารย์ถามว่าทำไมกระต่ายจึงมีสามขา เจ้าม่วงบอกไม่ทราบเพราะกระต่ายตัวนี้มีอยู่แค่สามขาเท่านั้น อาจารย์คงนึกโกรธที่เจ้าม่วงขโมยกระต่ายย่างกินไปขาหนึ่งแต่ไม่ยอมรับ คาดคั้นเท่าใดเจ้าม่วงก็ยังยืนยันว่า กระต่ายตัวนั้นมีอยู่เพียงสามขาแม้จะถูกลงโทษอย่างหนักก็ตาม อาจารย์คงเฆี่ยนลูกศิษย์จนเหนื่อยจึงลงมือฉัน พลางนึกในใจว่าเนื้อกระต่ายทั้งหอมทั้งน่ากินอย่างนี้ เจ้าม่วงคงอดใจไม่ไหวเลยฉีกเอาไปกินสักขาหนึ่ง เมื่อฉันอิ่มแล้วอาจารย์ก็ได้ยกกระต่ายที่เหลือให้เจ้าม่วง พร้อมกับถามอีกว่ากระต่ายตัวนี้มีกี่ขา เจ้าม่วงก็ยังยืนยันอยู่เหมือนเดิมว่ามีสามขา อาจารย์คงเห็นศิษย์ผู้นี้เป็นคนมีจิตใจเด็ดเดี่ยว ขืนตีไปก็จะตายเปล่า จึงเอายามาทาแผลให้ ต่อมาได้สอนหนังสือไทยหนังสือขอมให้เจ้าม่วง รวมทั้งอาคมต่างๆ อยู่มาวันหนึ่ง ครั้นเห็นว่าแผลที่ถูกหวายเคี่ยนหายสนิทดีแล้ว อาจารย์คงเรียกเจ้าม่วงเข้ามาหา บอกว่าถ้าอยากจะหายตัวได้ ก็ให้เอาก้นพลูที่ท่านเสกไว้นี้ ทัดหูติดตัวไปอย่าให้หล่น เจ้าม่วงอยากทดลองดูว่าจะสามารถหายตัวได้จริงหรือไม่ รีบก้มกราบอาจารย์แล้วนำก้นพลูทัดหูเดินออกจากวัดข้ามฟากมายังฝั่งพระนคร เมื่อเดินเข้าประตูกำแพงวังปรากฏว่า พวกทหารยามไม่มีใครมองเห็น จึงผ่านเข้าสู่เขตพระราชฐานชั้นใน จนถึงที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดินได้อย่างสะดวก เดินไปเดินมาเจอห้องเสวยเข้าโดยบังเอิญ ครั้นเห็นอาหารบนโต๊ะมีแต่ของดีๆ ประกอบกับเดินเที่ยวจนหิว เจ้าม่วงเลยแอบหยิบอาหารชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อย พออิ่มก็เดินกลับวัดได้อย่างปลอดภัย ฝ่ายพวกพนักงานต้นเครื่องเห็นอาหารบนโต๊ะเสวยแป้วผิดสังเกต รีบกราบทูลให้พระเจ้าแผ่นดินทรงทราบ ครั้นเรียกโหรมาตรวจดู หลังจากลงเลขบวกลบคูณหารตามตำราครู่หนึ่ง โหรกราบทูลว่า ผู้มีวิชาล่องหนหายตัวได้แอบเข้ามาขโมยอาหารกิน และตนมีวิธีจับตัวมาลงโทษ วันรุ่งขึ้น เมื่อได้เวลาเสวย เจ้าม่วงได้แอบเข้าไปขโมยอาหารบนโต๊ะกินเหมือนวันก่อน พอจะกลับออกจากห้องเสวย มองออกไปทางหน้าต่าง เห็นพวกทหารล้อมอยู่ข้างนอกเต็มไปหมด ก็ตกใจรีบวิ่งหนี เนื่องจากพวกทหารได้นำกระแชงมาวางดักไว้ พอเจ้าม่วงวิ่งไปเหยียบทำให้เกิดเสียงดัง บรรดาทหารที่ซุ่มอยู่ช่วยกันใช้ไม้กระบองหวดใส่ เจ้าม่วงต้องกระโดดหลบไปมา ก้นพลูที่ทัดหูไว้หล่นจึงถูกจับตัวได้ เจ้าม่วงไม่ยอมบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า ตนเป็นใครมาจากไหน เพราะเกรงจะเกิดเสื่อมเสียถึงชื่อเสียงของอาจารย์ เมื่อถูกสอบสวนก็ตอบเล่นลิ้นวกไปวนมา คือพระเจ้าแผ่นดินถามว่า เอ็งเป็นใครมาจากไหน เจ้าม่วงก็ตอบมาจากวัด วัดอะไร วัดวา วาอะไร วาพระ พระอะไร พระที่วัด วัดอะไร วัดวา ไม่ว่าจะถูกซักถามอย่างไร เจ้าม่วงยังคงตอบวกวนอยู่อย่างนี้ แม้จะโดนเฆี่ยนตีก็ไม่ยอมปริปากบอกความจริง พระเจ้าแผ่นดินมีรับสั่งให้นำไปตระเวนรอบพระนคร เพื่อไม่ให้ประชาชนเอาเป็นเยี่ยงอย่าง แล้วจึงให้เพชฌฆาตทำการประหารชีวิต ฝ่ายอาจารย์คงเมื่อรู้ว่าจะมีการประหารนักโทษซึ่งลอบเข้าไปขโมยกินอาหารบนโต๊ะเสวยของพระเจ้าแผ่นดิน ก็รู้ได้ทันทีว่าเจ้าม่วงเสียท่าถูกเขาจับตัวได้ จึงรีบเข้าวังไปขออนุญาตเจ้าพนักงานประจำตะแลงแกง เพื่อเทศนาโปรดนักโทษก่อนประหาร เมื่อได้รับอนุญาต อาจารย์คงก็บอกกับเจ้าม่วงว่า หากยอมพูดความจริง จะช่วยชีวิตไว้แล้วถามว่า กระต่ายมีกี่ขา เจ้าม่วงก็ยังยืนยันว่ามีสามขาเหมือนเดิม อาจารย์เสกก้นพลูให้ลูกศิษย์ทัดหู แล้วเสกอีกอันหนึ่งเป็นร่างจำลองแทน หลังจากอาจารย์คงพาเจ้าม่วงกลับไปแล้ว เมื่อเพชฌฆาตลงดาบประหารเจ้าม่วง ร่างจำลองนั้นก็กลับกลายเป็นก้นพลูไป ครั้นพระเจ้าแผ่นดินได้รับรายงานจากเพชฌฆาต ก็ทราบได้ทันทีว่า พระภิกษุที่เข้ามาเทศนาโปรดนักโทษนั้น ต้องเป็นอาจารย์มาช่วยเจ้าม่วงออกไป จึงสั่งให้ทหารออกติดตามค้นหาตามวัดต่างๆ ฝ่ายอาจารย์คงพาเจ้าม่วงกลับไปถึงวัด ก็รีบเก็บข้าวของเฉพาะที่จำเป็นต้องนำติดตัวไป แล้วพากันออกจากเมืองขึ้นไปทางเหนือ จนพบวัดร้างแห่งหนึ่งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เลยใช้เป็นสถานที่พัก เมื่อพวกชาวบ้านรู้ว่า มีพระมาอาศัยอยู่ที่วัดร้างต่างก็นำอาหารมาถวาย ไม่กี่วันต่อมา เจ้าม่วงก็นึกสนุกคิดจะเข้าไปเที่ยวเมืองหลวงอีก แต่คราวนี้เกิดอยากให้ผู้คนทั้งเมืองพากันเคารพนบไหว้ จึงขอให้อาจารย์คงเสกน้ำมนต์รดตนให้กลายเป็นพระพุทธรูป อาจารย์คงกำลังต้องการทดลองวิชาของตนอยู่พอดี ก็ยอมทำให้ เมื่อประชาชนสองฝั่งฟากเห็นพระพุทธรูปลอยน้ำมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา ต่างพากันบูชากราบไหว้ จนเมื่อมาถึงหน้าวังจันเกษม พระพุทธรูปได้ลอยวนอยู่เช่นนั้นไม่ไปไหน เหล่าข้าราชการพ่อค้าประชาชนต่างเห็นเป็นอัศจรรย์ พากันนำดอกไม้ธูปเทียนมาบูชา เมื่อพระเจ้าแผ่นดินทราบเรื่อง ก็ให้จัดสมโภชเป็นเวลาเจ็ดวัน แล้วเสด็จไปท่าน้ำเพื่อทำพิธีอัญเชิญ พระพุทธรูปขึ้นมาประดิษฐานในวัง แต่ระหว่างทางมีชายชราคนหนึ่งพูดเปรยว่า อย่าเสด็จไปเลย เพราะเขาใช้วิชาลวงเอาเท่านั้น พระเจ้าแผ่นดินจึงมิได้เสด็จลงไปที่ท่าน้ำ อยู่ต่อมาไม่นาน มีตาลุงคนหนึ่ง บ้านอยู่บางน้ำผึ้ง ครั้นหลานชายรบเร้าให้พาไปไหว้พระที่ลอยน้ำมา จึงบอกว่านั่นไม่ใช่พระจริง พร้อมกับพายเรือไปกลางน้ำ ทำเหมือนพระที่ลอยมาให้หลานดู ข่าวนี้เป็นที่โจทย์ขานกันปากต่อปากจนถึงพระราชวัง พระเจ้าแผ่นดินมีรับสั่งให้นำตัวตาลุงชาวบางน้ำผึ้งมาสอบถาม ตาลุงผู้นั้นกราบทูลว่า พระพุทธรูปที่ลอยน้ำมาครั้งนี้ ความจริงเกิดจากฤทธิ์ของคนที่มีวิชาแปลงร่างมา และรับอาสาจับตัวมาถวาย ตาลุงจากบางน้ำผึ้งนำเครื่องเส้น พร้อมสายสิญจน์ไปที่ริมน้ำ แล้วคล้องลากพระพุทธรูปขึ้นมาบนฝั่ง สาดด้วยน้ำมนต์ ก็ปรากฏเป็นร่างของเจ้าม่วงนั่งถือดาบอยู่ พระเจ้าแผ่นดินทรงพิโรธและจำได้ว่าเป็นคนเดียวกับที่มาขโมยเครื่องเสวย จึงสั่งให้นำตัวไปลงโทษเฆี่ยนตี เพื่อสอบถามว่าใครเป็นผู้ให้วิชาแปลงร่าง แต่เจ้าม่วงก็ไม่ยอมปริปาก ตาลุงจากบางน้ำผึ้งทูลว่า หากจะนำตัวไปประหารเลือดก็จะตกแผ่นดินหาประโยชน์อันใดมิได้ ควรขุดท่อนซุงเป็นโพรงแล้วจับตัวชายผู้นี้ยัดลงไปขังไว้ พร้อมเสกน้ำมนต์รดกำกับ และเอาไปถ่วงให้จมอยู่ใต้น้ำ พระเจ้าแผ่นดินก็เห็นชอบด้วย พอนำท่อนซุงที่ขังเจ้าม่วงโยนลงน้ำ ท่อนซุงนั้นได้แล่นทวนน้ำไปลอยอยู่ที่หน้าวัดร้าง อาจารย์คงรู้ว่าเจ้าม่วงเสียทีเขา แต่ผู้มีวิชาด้วยกันไม่อยากทำร้ายถึงแก่ชีวิตให้เป็นเวรเป็นกรรมต่อกัน เลยปล่อยกลับมา อาจารย์คงรีบทำน้ำมนต์รดให้ ท่อนซุงนั้นพลันแตกออก เจ้าม่วงจึงปลอดภัย เนื่องจากตาลุงชาวบางน้ำผึ้งใช้คาถากำกับท่อนซุงไว้ ทำให้ผู้ที่ถูกขังอยู่ภายในไม่เป็นอันตราย นับแต่นั้นมาเจ้าม่วงก็อยู่ปรนนิบัติอาจารย์คงด้วยความซื่อสัตย์ ไม่คิดกลับไปก่อเรื่องยุ่งยากที่กรุงศรีอยุธยาอีกเลย จากนิทานเรื่องนี้จึงมีคำเรียกผู้ที่ทำผิด แต่ยังยืนกรานไม่ยอมรับผิดว่ายืนกระต่ายสามขา แต่บางคนก็เรียกว่า ยืนกระต่ายขาเดียว เพราะบางตำนานบอกว่า เด็กวัดได้แอบกินกระต่ายไปถึงสามขา ครั้นสมภารถามก็ยืนยันว่า เห็นกระต่ายมีอยู่ขาเดียว